สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheLy แล้ววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเกม Cabal นั่นเองฮะก็เป็นเกมโปรดของผมเกมหนึ่งเลยนะฮะซึ่งเกมนี้ก็มีอายุมากกว่า 10 ปีแล้วนะฮะ ก็พอดีเห็นว่าจะมีเวอร์ชั่นมือถือเข้ามานะฮะก็เลยจะลองหยิบเรื่องนี้มาทำดูสักหน่อยฮะ ซึ่งข้อดีของเกมนี้ที่ทำให้ผมชอบก็คือระบบ combo แล้วก็สงครามประเทศ ก็ความสวยงามของ skill อาชีพอะไรต่างๆนะฮะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นก็ต้องเข้าไปลองดูนะฮะ Cabal Online สร้างโดยบริษัท EST Soft เปิด Open Beta ในประเทศไทยในวันที่ 26 กรกฎาคม ปี 2550 นะฮะกับทาง Asia Soft และสิ้นสุดลงวันที่ 31 สิงหาปี 60 นี่เองนะฮะ และหลังจากนั้นก็ย้ายมาเปิดกับค่ายใหม่ก็คือ Electronics Extreme นะฮะหรือ EXE นั่นเอง Cabal มือถือก็จะมาเปิดกับค่าย EXE เช่นกันนะฮะซึ่งเปิดตัวใน เดือนที่ 9 เนี่ยฮะเดือน 9 ปี 63 นี่เองฮะ พร้อมกับต่อสัญญาภาค PC ด้วย ซึ่งเขาบอกว่าภาคมือถือเนี่ยจะคล้ายกับ PC ประมาณ 90% เลยนะครับ แต่มือถือก็คงจะมีระบบบอท เดิน quest อัตโนมัติ อะไรประมาณนี้นะฮะทีนี้เรามาเข้าเรื่องประวัติ Cabal กันดีกว่านะฮะ เกม Cabal Online คือเกมออนไลน์แบบเล่นตามบทบาทนะฮะ เป็นเกมแนว Action MMORPG ฮะ มุมมองของเกม มุมกล้องสามารถซูมเป็นมุมมองบุคคลที่ 3 เมื่อซูมออกจะกลายเป็นมุมมองกล้องวงจรปิดในการเล่นนะฮะ คำว่า Cabal ย่อมาจากคำว่า Kabbalah เป็นภาษาฮีบรูนะ แปลว่าคำสั่งสอนหรือความลับ หรือมาจากภาษาอังกฤษคือ Kabbalah เป็นเกมเก็บเลเวลที่ต้องใช้เวลาเล่นระยะเวลาหนึ่ง จึงจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นตามลำดับนะฮะ เกมนี้มีจุดเด่นคือมีภารกิจให้ทำมากมาย และกราฟิกที่สวยงามในสมัยที่เกมนี้เปิดตัว ก็คือณตอนนั้นนะฮะ จนทำให้ในปีที่เกมเปิดตัวเซิร์ฟเวอร์ของเกม มีคนสมัคร ID ครบในเวลา เพียงไม่กี่เดือนนะฮะ ทางบริษัท EST Soft ต้องการนำจุดเด่นมาใช้ในเกม 3 อย่างคือ ระบบ P.K Tedious Killing และ Red-Eye ในส่วนของเนื้อเรื่องนะฮะเขาเล่าว่านานมาแล้ว Cabal ได้ทำลายล้างโลก ด้วยความเดือดดาลและทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างบนโลก และในระหว่างที่ Cabal ได้ทำลายล้างโลกอยู่นั้น ผู้ควบคุมพลังทั้ง 7 ได้พาผู้ที่มีชีวิตรอดหลงเหลืออยู่ หลบหนีและร่วมกันสร้างโลกใหม่ ซึ่งตอนนี้เวลาผ่านไปเกือบจะพันปีแล้ว Cabal ได้ถูกเหล่าปีศาจเข้าครอบงำจิตใจอีกครั้ง และถูกชักนำให้กลายเป็นราชาแห่งปีศาจเพื่อจะทำลายล้างโลกอีกครั้ง ถึงตอนนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่า จะกล้าเผชิญหน้ากับเหล่าผู้รุกรานหรือไม่ คุณจะได้รับบทบาทเป็นผู้กอบกู้เนเวอเรตเพื่อช่วยกันปกป้องโลกแห่ง Cabal และกล้าไหมที่จะเปิดเผยแผนการชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ว่าเป็นของใครกันแน่ ด้วยจำนวน NPC มากกว่า 100 ตัว ในโลกของคาบาลออนไลน์ คุณจะได้พบกับเพื่อนรวมทั้งศัตรูทั้งดีและชั่วร้าย แต่อีกด้านก็มีทั้งพันธมิตรและศัตรู ปีศาจร้าย คอยเฝ้าดูอยู่แล้ว คุณจะเชื่อใจใคร ก็นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องที่เขาเกริ่นนำมานะฮะ เป็นเนื้อเรื่องในเกมนะสำหรับจุดเด่นของเกม Cabal เป็นระบบที่เข้าใจง่าย มีระบบเก็บ SP เพื่อใช้แปลงร่างนะฮะ ช่วยในการเพิ่มพลังความสามารถตัวละครได้อีก ระบบ skill ที่ผู้เล่นสามารถกด combo ได้อย่างต่อเนื่อง dungeon สุดเจ๋งกับบอสสุดโหดพร้อมทั้งของ rare item มากมาย ให้คุณได้ร่วมค้นหา ยังมีระบบ craft item ที่คุณสามารถเลือก craft ได้เองสำหรับเหล่าสายบู๊มีทั้งระบบ PVP ที่สามารถทำการต่อสู้กันได้ทุกแผนที่ และยังมีระบบ GVG นะซึ่งเป็นสงครามกิลด์นะฮะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือสงครามประเทศนะฮะ ก็เราจะได้เลือกระหว่าง 2 ประเทศนะฮะกับคาเปล่ากับอีกประเทศหนึ่งจำชื่อไม่ได้นะเรียกว่าโพอะเรียกสั้นๆว่าโพ ซึ่งสงครามประเทศเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การต่อสู้ฮะแต่มันคือศึกแห่งศักดิ์ศรี ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดประเทศไหนชนะนะฮะในอาทิตย์นั้นคนในประเทศนั้นๆก็จะได้รับ buff อะไรเพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะสำหรับสายซิ่งนะฮะก็จัดไปกับบอร์ดแล้วก็มอเตอร์ไซค์นั่นเองนะบอร์ดนี่รู้สึกจะวิว 40-50 นะฮะส่วนมอเตอร์ไซค์ก็น่าจะ 90 หรือเปล่าไม่แน่ใจลืมแล้วไม่ได้เล่นนาน ก็สำหรับทั้งมอเตอร์ไซค์และบอร์ดนะฮะก็ไม่ได้มีดีที่เคลื่อนที่เร็วเท่านั้นนะฮะและยังสามารถโจมตีบนบอร์ดหรือมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยนะฮะสายแฟชั่นที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะสัตว์เลี้ยงสุดชิคไม่ได้มีดีแค่น่ารัก แต่มาพร้อมกับ option ที่เพิ่มความสามารถให้กับตัวละครของคุณอีกด้วยนะฮะในส่วนอาชีพตอนนี้มีถึง 8 อาชีพนะฮะเมื่อก่อนตอนอยู่กับ Asia Soft รู้สึกจะมีแค่ 6 ทีนี้เราก็ไปดูทั้ง 8 อาชีพกันนะฮะ Warrior ที่สุดแห่งนักรบระยะประชิดนะฮะผู้ซึ่งมีความสามารถในการใช้ดาบยักษ์ ได้ทรงพลัง พวกเขาคือผู้สืบทอด การควบคุมพลังยุคแรก และพวกเขา ใช้พลังในการ เพิ่มความสามารถของร่างกายให้สูงขึ้น โดยสมบูรณ์แบบ พวกเขาให้ความสำคัญกับพลังมากกว่าเทคนิค ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการความแข็งแกร่งมากกว่าชุดเกราะ เช่น Armorset มี Battle Mode 2 เป็นการเปลี่ยนอาวุธจากดาบยักษ์เป็นเคียวนะฮะ กวาดศัตรูตรงหน้าอย่างรุนแรง เมื่อเลเวล 50 ก็คือเลเวล 50 เราจะแปลงร่างได้นะฮะ ก็จากใช้ดาบใหญ่ก็จะเป็นเคียวนั่นเอง ก็มีระยะเวลาจำกัดนะฮะ ก็ Warrior ก็จะเน้นไปทางโจมตีเป็นหลักนะฮะ อาชีพที่2นะ Blader ที่สุดแห่งนักฆ่าผู้ใช้ดาบสองเล่มอย่างว่องไว พวกเขาคือผู้สืบทอด ของการควบคุมพลังยุคกลาง ตามที่ได้มีการบันทึกไว้ Sage Tower ความสามารถของพวกเขานั้นพัฒนามาจากศิลปะการต่อสู้ทางตะวันออก พวกเขาสามารถใช้ดาบทั้งแบบมือเดียว และถือดาบทั้งสองมือ และใน Battle Mode 2 สามารถเปลี่ยนดาบทั้งสองข้างให้กลายเป็นกรงเล็บ เข้าข่วนศัตรูอย่างรวดเร็ว และมีความรุนแรงอย่างมหาศาลราวกับนักฆ่า ก็สำหรับ Blader นะฮะ ก็จะเน้นไปทางโจมตีเร็วนะฮะ รัวๆ อะไรประมาณนี้ หลบหลีกนะฮะ อาชีพที่3 Wizard ที่สุดแห่ง ผู้ทำลายล้างผู้ควบคุมพลังแห่ง Force พวกเขาคือผู้สืบทอดของการควบคุมพลังยุคสุดท้าย ซึ่งเป็นมรดกที่ได้รับจาก Sage Tower และพวกเขา แสดงให้เห็นถึงพลังที่บริสุทธิ์เมื่อก่อนพวกเขาใช้ไม้เท้า เพื่อเพิ่มพลัง แต่หลังจากมีการปรับปรุงระบบ Core Technology ขึ้นมาใหม่ ความรู้ที่ได้จากอดีตทำให้กลายมาเป็น Orb ออกเสียงถูกหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันนะขออภัยด้วย หรือลูกแก้วเวทมนต์นะเราจะเรียกลูกแก้วเวทมนต์แล้วกัน มีพลังการทำลายล้างสูงด้วยธาตุต่างๆ ปัจจุบันนะฮะไอ้ลูกแก้วเวทมนต์เนี่ยได้กลายเป็นคาถาเวทมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะและ Battle Mode 2 นั้นจะสามารถ ไล่เวทมนต์พร้อมกัน2 skill ได้นะฮะ สร้างความเสียหายแก่ศัตรูเป็น2เท่าและ2เป้าหมายก็คือ ยิงได้2ตัว2เวทพร้อมกันนะฮะ ความเร็วเทียบได้กับการใช้ combo แต่รุนแรงกว่า ก็ Wizard นะฮะก็สายเวทนะฮะ ต่อมานะ Force Archer ที่สุดแห่งนักธนูผู้ใช้ลูกศรที่สามารถยิงทะลุทะลวง ทุกสิ่งแม้กระทั่งสายลม และพวกเขาได้พัฒนาแนวทาง ที่หลากหลายในการใช้พลังในการโจมตีระยะไกล พวกเขาใช้คริสตัลนะฮะ และใช้ Astro Bow ในการเป็นตัวเชื่อมระหว่างพลังของผู้ใช้ ให้กลายเป็นธนู แต่เป็นนักธนูที่ไม่จำเป็นต้องหาลูกศร เพียงแค่ใช้คริสตัลในการสร้างลูกศรยิงใส่เป้าหมาย ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ใน Battle Mode 2 สามารถเปลี่ยนธนูอาวุธประจำกายให้เป็นปืนคู่ ทรงพลังที่ยิงได้ทั้ง2เป้าหมาย แม้ความรุนแรงจะไม่มาก แต่ความเร็วและรัวทำให้ศัตรูยากที่จะเข้าใกล้ หรือตายก่อนที่จะเข้ามาถึงตัวเรานั่นเอง สำหรับธนูครับก็จะมี buff อะไรให้เราด้วย Wizard ก็ น่าจะมี buff เหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เด่นๆของ Wizard ก็มี blink นะฮะท่า blink ส่วน Archer นี่ ชอบอยู่ท่าหนึ่งที่ว่ากระโดด ยิงรัวๆเนี่ยต้องลองไปดูกันเองนะฮะ ต่อมานะฮะ Force Shielder ที่สุดแห่งนักรบผู้ซื่อสัตย์ผู้ใช้พลังเพื่อการปกป้องผู้อื่น Force Shielder จะใช้ดาบและโล่เพื่อโจมตี และป้องกันในคราวเดียวกัน รูปแบบการต่อสู้เฉพาะตัวนำมาซึ่งแนวทางการต่อสู้อันมากมายหลากหลาย พวกเขาใช้คริสตัลที่มือซ้ายเพื่อสร้างโล่ขึ้นมานะฮะ และใช้ดาบที่มือขวาในการโจมตี เนื่องจากพวกเขาสามารถสวมใส่ Astro Shield พวกเขาจึงมีพลังป้องกันที่สูงที่สุดของทุกอาชีพ ก็คืออย่างถึกนะฮะ แต่ก็แลกมากับการตีเบาเหี้ยๆ ใน Battle Mode 2 จะเป็นการปักดาบลงพื้นและเรียกโล่ยักษ์สายฟ้าออกมานะฮะ เหวี่ยงใส่ศัตรูอย่างรุนแรงและมีพลังป้องกันเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะฮะ ก็คือรถถังดีๆนี่เอง ต่อมาฮะอาชีพโปรดของผมเลยก็คือ Force Blader ฮะแทบจะเหมือนพระเอกเลยอ่ะคือดูหล่อมาก นักดาบผู้ต่อสู้ระยะประชิด ที่มีพลังป้องกันต่ำสุดในหมู่นักดาบ ผู้ที่มีการผสมผสานระหว่างสายดาบและสายเวทได้อย่างลงตัว โดยยิงเวทได้ช้าที่สุดในหมู่นักเวท มีความรวดเร็วในการสร้างความเสียหายทุกครั้งที่ตวัดดาบ และมี skill ลดความสามารถนะฮะหรือ debuff มากมาย แม้จะสามารถโจมตีได้ทั้งสองสาย แต่ก็ไม่ได้เหนือไปกว่าความสามารถของอาชีพอื่นๆ อาชีพนี้จึงเน้นเป็นตัวป่วนด้วย skill ตรึงศัตรูให้อยู่กับที่ลดเลเวล ของศัตรูนะฮะซึ่งใช้ใน สงครามประเทศไม่ได้ หรือแม้กระทั่งผ่าน MP ให้หมด ก็คือลด MP ให้หมดเลยนะฮะก็ ผู้ต่อสู้ก็จะใช้ skill ไม่ได้ฮะก็ถือว่าเป็นตัวป่วนดีๆนี่เอง แต่ชอบ skill ถ้าปาดาบแล้วเตะเตะเตะมากเลยอย่างหล่อใน Metal Boat 2 ก็จะเปลี่ยนจากแขนข้างซ้าย ให้กลายเป็นปืนใหญ่พลังเวทนะฮะอารมณ์ประมาณล็อกแมนนะฮะซึ่งปัจจุบันไม่สามารถใช้ยิงได้เพราะใช้การโจมตีอัตโนมัติแทน และการจ้วงแทงด้วยดาบอย่างรวดเร็ว มาฮะก็มาต่อกันที่ 2 อาชีพใหม่นะฮะก็คือ Gladiator นะฮะขุนศึกพินาศสงครามสุดยอดนักรบจากดินแดนเนเวอร์เลด นักรบผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี สามารถใช้อาวุธ อารมณ์เหมือนประมาณ ของนาคอสอ่ะนาคอสใน ROV นะ อาวุธประมาณนั้นนะฮะ ก็ใช้ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวฮะบูตะบันได้ทั้งระยะประชิดและระยะไกล และยังมีเกจพิโรธที่มีผลต่อการใช้ skill ด้วยนะฮะก็พอแปลงร่างก็จะใช้อาวุธเป็นหอกนะฮะ อาชีพสุดท้ายนะ Force Gunner ภายใน Sage Tower มีกองกำลังพิเศษที่ไม่เปิดเผย ตัวเองแก่คนทั่วไป พวกเขาเป็นนักแม่นปืนที่ใช้ Astro Weapon ปืนไรเฟิลแบบพิเศษเป็นอาวุธ หลังจากกองกำลังพิเศษสลายตัวผู้สืบทอดสไตล์การต่อสู้นี้ ได้รับการขนานนามว่า Force Gunner ผลจากการฝึกฝนและวิจัย การต่อสู้ที่เหมาะสม กับสงครามจริงมาโดยตลอด ในที่สุดก็สามารถพัฒนาดัดแปลง Astro Weapon ให้กลายเป็นปืนหลากหลายแบบ มาพร้อมกับสไตล์การต่อสู้ใหม่ที่สร้าง damage อย่างรุนแรงในทุกสถานการณ์ พลังโจมตีพื้นฐาน ต่ำ แต่ขยาย Force เพื่อกู้คืนจุดด้อยดังกล่าว และเน้นการโจมตีแบบ critical อีกทั้งยังว่องไวและความเชี่ยวชาญในการใช้ Force ก็ทำให้มีความแม่นยำสูง แม้จะหลับตาก็สามารถเล็งไปยังศัตรูได้อย่างง่ายดาย เหล่านักวิจัยแห่ง Sage Tower ปรับปรุงฟังก์ชันการควบคุมคริสตัล และฟังก์ชันขยายของ Orb พร้อมกับออกแบบให้เป็นปืนไรเฟิลเพื่อให้เหมาะกับภารกิจลับ ปืนไรเฟิลนี้สามารถขยายพลังของ Force อย่างมหาศาล แล้วยังมีการบีบอัดจาก Astro Weapon อย่างรวดเร็วเพื่อผลักดันพลังที่รุนแรงให้ออกมาในครั้งเดียว มีการวิจัยและปรับปรุงดัดแปลงให้อาวุธนี้มีความอิสระและยังคงจุดเด่นของ Astro Weapon อยู่ เพื่อคงไว้ซึ่งสไตล์การต่อสู้ของ Force Gunner โดยแบ่งออกเป็น Double Hand Gun ที่ใช้ 2 มือกับ Cannon ที่มีพลังทำลายล้างอย่างรุนแรงนะฮะ ก็คือตอนแปลงร่างจะเหมือนใช้ปืนใหญ่นะฮะ สำหรับการปลดล็อกในแต่ละเวลนะฮะก็คือทุกๆ10เวลเราจะมีการทำภารกิจอัพขั้นนั่นเองฮะใช่ มีภารกิจอัพขั้น ก็คือเลเวล10เราจะได้ skill เป็นออร่านะฮะ Battle Aura Mode ก็เราต้องเลือกธาตุนะสายฟ้าดินน้ำลมไฟฮะ5ธาตุนี้เราต้องอ่านดีๆนะ เราไปกดตอบมั่วๆแล้วได้ธาตุอื่นมานี่อย่าง ผมเพิ่งโหลดกลับมาเล่นใหม่เนี่ยไปตอบมั่วๆได้ธาตุดินมาเฉย แต่ละธาตุก็จะบวกพลังไม่เหมือนกันนะฮะ เลเวล20นะฮะ Battle Mode 1 ก็คือ แปลงร่างขั้นแรกนะฮะเพิ่มพลังขึ้นมา ระดับหนึ่งเลยนะฮะ เลเวล30ได้ skill combo ฮะนี่จุดเด่นของเกมนี้ก็คือการ combo นั่นเองนะฮะ เลเวล40นะฮะสามารถสร้างกิลด์และเรียกบอร์ดได้นะฮะ50ก็คือแปลงร่างขั้น2นะฮะก็อย่างที่พูดไปนั่นเองฮะ60เรียกมอเตอร์ไซค์ได้นะฮะ85เอาไม่มี70หรอ85 quest แหวนบอส dungeon หอคอยแห่งความตายชั้นที่1และ quest เก็บเศษเมล็ดพลังของแหวนบอส dungeon นะฮะอ๋อก็คือปลดล็อกให้ ลงดันพวกนี้ได้นั่นเองน่าจะใช่เลเวล100เพิ่มที่เก็บของนะฮะ เลเวล105 quest item หัวใจบอส dungeon หอคอยแห่งความตายชั้นที่2เสริมพลังแหวน quest 125 quest แหวนบอส dungeon อารามต้องห้ามชั้นที่2นะฮะ130เป็นแปลงร่างขั้นที่3นะฮะ ก็สามารถอัปเกรดเลื่อนขั้นได้ที่ร้านค้าของและไอเทม Force Wing เลเวล155 quest แหวน บอส dungeon หอคอยแห่งความตายชั้นที่3เสริมพลังแหวน quest แหวน บอส dungeon อารามต้องห้ามชั้นที่2พลังที่แท้จริงตื่นขึ้น และเลเวล200ระบบ Overlord เพิ่มค่าความแข็งแกร่งของตัวละครส่วนหนึ่งตามที่เราจะเลือกนะฮะ แล้วก็มีภาค Cabal 2 ด้วยนะฮะ ซึ่งพัฒนาโดยทีม Crytek ก็เปิดตัวในไทยนะฮะ ในไทยก็คือปี 59 เปิดได้ 3 ปีก็ปิดตัวไปในปี 61 นะฮะ เนื่องจาก ส่วนตัวแล้วก็ว่า มันเล่นยากกว่าภาคแรกอะถึงว่าภาพจะสวยกว่าก็จริงนะ แต่แบบมันดูซับซ้อนกว่านะฮะ แล้วก็กระแสไม่ค่อยดีด้วยฮะ ก็เลยปิดตัวไป โดยเนื้อเรื่องใน Cabal 2 นะ จะเกิดขึ้นในทวีปทวีปหนึ่งฮะ โดยจะแบ่งเป็น2ฝั่งก็คือ ฝั่งตะวันตกก็คือ สหพันธ์แห่งชาติเป็นผู้ปกครองประเทศ และภาคตะวันออกก็เป็นกลุ่มพ่อค้านะฮะ โดยทั้งสองฝั่ง จะเกิดเรื่องต่อสู้ชิงอำนาจกันอยู่เสมอ ทำให้เหล่านักผจญภัยต้องเลือกผู้นำเพื่อปฏิบัติตามกฎ และทำภารกิจต่างๆนะก็เหมือนเลือกประเทศนะ แค่เปลี่ยนชื่อประเทศไป ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างสองฝั่งนั้น เกิดขึ้นในการค้นพบเส้นทางทะเลไปยังทวีปใหม่ ทำให้ผู้นำทั้งสองฝ่าย ออกคำสั่งให้เหล่าผู้คนขยายอาณาเขตไปยังดินแดนใหม่ แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นทำเป็นภัยพิบัติต่อผู้ที่อาศัยอยู่ในดินแดนเก่าแก่นั้น จึงเกิดการต่อต้านที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงเพื่อปกป้องถิ่นฐาน และคนของตน มาจนถึงทุกวันนี้ Cabal 2 จะมีอาชีพอยู่ทั้งหมด 6 อาชีพนะ ซึ่งในแต่ละแบบจะมีคุณสมบัติเด่นที่แตกต่างกันไป รวมทั้งระดับความยากง่ายในการเล่นก็ต่างกันไปด้วยนะฮะ ก็มี Force Archer Force Blader Force Shield Priest นะฮะ Warrior ในเซิร์ฟไทยนะก็มาเปิดโดยค่าย Playpark นะฮะค่ายเดียวกับ Audition นั่นเองฮะก็ ขอจบไว้ประมาณนี้นะฮะสำหรับเกม Cabal นะฮะ บางอันก็นึกไม่ออกจริงๆต้องกลับไปเล่นถึงจะนึกออกนะฮะ ใครที่อยากเล่นก็ลองโหลดมาเล่นกันได้นะฮะใน PC นี่ก็ไม่ได้กินสเปคอะไรมากมายนะฮะส่วนตัวผมเองก็รอเวอร์ชั่นมือถืออยู่นะฮะมาเมื่อไหร่เจอกันแน่นะฮะมาเดือนนี้แหละ ก็ไปแล้วฮะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ